ขอเบี้ย 30 ดิ นะพี่หลวงนะ
ได้ กูมาใจดำไหม แต่เบี้ยกูอยู่แค่บ้านโล มึงเอามา 20 แล้วกูได้มันรถไปเอา 30 หน่วยต่อเดียวนะ
ได้ ได้
เออ
กูชี้ตังค์ 20 ดูชี้ กูชี้ กูชี้ตังค์ 20 ดิ กูชี้ กูชี้ กูชี้ตังค์ 20 ดิ
ไอ้ไรดิโลก
ตังค์ 20 ดิ
เขายีไกไปละอย่างมั่วอยู่ เอาไป 20 บาท แต่ก็ไปไอ้ปอนอย่ามายุ่งนะ
ว่า
ไป ไป ไป
พี่หลวง พี่หลวงเนี่ยตังค์ 20 ตอนเดียวพี่หลวงไปเอา 30 หนูมาผมนะ
เออ
อย่าเจ๊นะ
เออ มึงกล่าวแต่เดี๋ยวใจกูมาแหละ
พ้นแล้วแหละ เปรตหนูไม่หลบแล้ว ไอ้เด็กโบ เพื่อนเอาเบี้ยจะได้โบ